สวัสดีครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Special Force นะครับ หรือ SF นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Death Walker นะครับ หรือว่าในโหมดผี ในโหมดในด่านนี้ผมไม่ทราบว่าเขาจะเปลี่ยนด่านมาครับ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี่เอง ลองไปก่อน ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดจาใดที่ไม่สุภาพก็ผมขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมนะเพื่อเป็นสีสันของคลิป ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ เขาด่ากูแหละเดี๋ยวเขาด่า กดก่อน แต่ระหว่างนี้ก็รอคนกดไปก่อนนะครับ อยู่ดีๆซีกูไป
อ่าฮะ
อยู่ดีๆซีกูไปลง CPU เฉยเลย หลุดเลยแอป งงวะล่ะ เกมไม่น่าเป็นไม่น่าเสือกเป็นอะ
ปกติดีวันนี้กูว่าเกือบระเบิดคามือเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องห่วง
เล่นอะไรอะ
เสียง <laughs> CPU เครื่องแม่งดังชิบหายโน้ตบุ๊กอะ
มาได้แล้วครับมา
Fire in the hole! Fire in the hole!
ไอ้เหี้ยแทงข้างหลังกูไอ้สัตว์ แทงอยู่ข้างหลัง
Fire in the hole!
แทงสองตัวหันไปกูคนเดียวบอลคิดเอาแล้วกัน
เป็นเรื่องปกติ
มึงวิ่งเร็วจังวะ ไอ้สัตว์ไม่เอา A120 ยับเลย ขอผีเกี่ยวได้ปะ
โตก็ไปต่อยผีเลย
ปนกันละปนกันละปนกันดีอยู่ เอ้าบักเลย
กูเลยอย่างชอบเลยโฮสแม่งทำอะไรกับเด็ดวะ
ตรงไหนวะ
สนุกปะ
โดนไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้ตายละยังไม่ได้ใครเลยอ่ะ ไม่ได้ใครเลยนะครับตอนนี้ ขอเสียกัน เมื่อกี้โคตรเฟี้ยวเลยแทงหันมาเล่นกูสองตัวเลย ใครต้องเล่นกูด้วยอ่ะ โอ้กูได้ขอแล้วกัน สวยเอ้ยอย่าบังกูดิโอ้โหนี่กูว่าตัวติดอะไร
ถอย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  Fire in the hole! Fire in the hole!
ไม่ตายด้วยสัตว์ ตายยังวะมันอยู่ไหนอะ
เครื่องระเบิดไปแล้ว
แต่ว่าเอฟด่านนี้แม่ไม่ค่อยคนไม่ค่อยรอดกันทุกนาทีหรอกตายกันตลอด
โดนอะไรตายตกเหวตายเลยแหละ
นี่เอเปก เฮ้ยมาแล้วผีน้องมาแล้ว
ตกน้ำตายปะ
หายแล้วมึง ไม่ตายให้กูด้วย ขอเลือดแล้วกัน เฮ้ย ไม่ตายกูด้วยสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยอ้วนอย่างอึดเลยบอลคิดเอาแล้วกันกลัวA12ยิง2แม็กไม่ร่วงอ่ะ เลือดมันบั๊กปะวะ
ไม่บักหรอก
ไอ้ที่ในบั๊กติดผีกระโดด เล่นกูรั่วเลยเพื่อน
เออมันแค่อาจจะกระจอกเกินไป
แม่งบั๊กติดนี่นะเฮ้ยเหี้ยแท้งไอ้สัตว์
แต่ไม่แน่มันไปเข้ายิมมา เอ้าอาจจะเป็นเกมที่สองแบบไปเข้ายิมอะไรเงี้ย
เหลือตัวนึง
ไม่ใช่
เหลือตัวนึงหมดที่อะไรมาอยู่นู่น เพื่อนโดน โอ้ไอสัตว์แม่งดึงหัวกู ผีเกี่ยว ตบแม่งเลยตบแม่งเลย เหลือตัวนึงตัวนึงไหนวะอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นเล่นมันเล่นมันเล่นมัน มันอยู่คนเดียวมันไม่ได้หรอก กูมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งไปแล้ว ตามมันโอ้ยเหี้ยแม่งปลาแฟดด้วยมองไม่เห็นเลย โอ้โหไอ้สัตว์แม่งลูกโอ้โหลูกสองตัวเลย <laughs> ไม่รอดหรอกด่านเนี้ย เล่นยากครับ กูเห็นคนไม่เคยรอดสักตัว นานๆทีจะเห็น เอ้าเป็นผี คุ้มกันพวก
แต่กดหมาหมู่เลย
ไอสัตว์เรียบร้อยนี่ไงโดนแล้วเนี่ยหมาหมู่ แทงอีกตัวหนึ่งไม่ช่วยกูอะเพื่อน เอ้าเฮียเอ้ยตายเลย ขอผีเกียวได้ปะผีเกียวกูว่าดีชอบผีเกียวอ่ะ มันเป็นตัวผีเกมมาเลยอ่ะ ชิบหายได้ผีน้องมา
ของในเหรอ
ทะลึ่งทะลึ่ง
นั่นเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้าอีสัตว์
ให้ห้าวหน่อยอะเอามีดไปไล่ตบ
เพื่อนไม่ใช่เอ็กช็อตนะ ที่มันจะฟันที่มันจะแทงแล้วก็เด็นอ่ะ
ไม่ได้กากระเด็นบวกอย่างเดียวเลยอะ
บ้า
ไม่ใช่ไงถ้าไม่บาไม่มีใครเขาทำหรอก
มึงบ้านะ
ไม่ใช่อ่ะ
มึงมันบ้าเพื่อน
ใช่
บ้ากาม
ไม่
อู้เชี่ย ส้นตีนครับมาล่อผีกูอีก เรียบร้อยกูตายเลย
รอตี ต่อยทอมเลย ปัดขวาเข้าไป
เลย โอ้โหแม่งภาษาแอบแม่งมาเอากูสัตว์เลย เฮ้ยผีเกี่ยวสวย ชอบผีเกี่ยวแม่งตัวพลิกเกมไม่เลยอ่ะ อ้าวรัดกูเกิดเจริญ สวยเพื่อน กูกำลังจะทุบอีกทีนึงไอ้สัตว์ ไอ้อ้วนมันกระโดดทุบทีหายเลยสัตว์เอากูเลย หิวเลือดว่ะเย้เข้อย่างห้าว
Fire in the hole! Fire in the hole!
กูเป็นผีอะ โอ้โหบาแฟด มองไม่เห็น โอ้โหแม่งปาแฟดไอ้เหี้ย แล้วคนมันเห็นเนี่ย
ปกติดี
มองไม่เห็นเลย
ที่จริงถ้าเพื่อนแม่ง คนปาแฟดใช่ป่ะเพื่อนในทีมมันน่าโดนแฟดด้วยเนี่ย
ไม่รู้มันมายืนยิงกูเลยมึงดูดิมึงดูคลิป
กูบอกเลยว่าถ้าโดนถ้าแม่งปาไปแล้วแฟดโดนทุกคนน่ะโคตรเจ๋งเนี่ย แม่งจะไม่ปาแฟดกันโง่ๆอะ
โอ้ย มันไม่เอาผีเก็บไว้กูวะ เออพี่ต้องให้ด่า โอ้โหไอสัตว์โคตรแรง แม่งยิงหัวกูเลยอะ โหดเกิน โหดกันอะไรวะ อ๋อไอ้เหี้ยหาไม่เจอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เกิน เหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่ง ถุงดำ โอ้โห ยังโหด ไม่ได้นานวอร์มไหนวอร์มไหนวอร์มไปดันผีแล้ว ดันคนเดี๋ยวดันคนเดี๋ยวค่อยหาเวลาเล่น
อยากเห็นผีถือปืนว่ะ
เจอแล้ว นี่ผีนี่ อ้าว เอาดีอยู่นั่นเลยเดี๋ยว ขอบคุณเพื่อน ตามแล้วเหรอ
เออว่ะดิว
ฮะ
ถ้าชาวแก๊ง สตัเตอร์เป็นผีใช่ป่ะมันจะใช้อะไรหลอกคนวะ ปืนป่ะ
เวลามันกด skill ยิงไม่ได้ว่ะตัวผีนี้ช่วยไม่ได้ นี่ตกใจหมดเลย มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องเยอะมาก อุ้ย อุ้ยเหลือ2เฮียละ
ที่นั่งสงบนิ่ง
เฮ้ยโอ้โหเฮียเอ้ย ทำไมดาวเถื่อนมันโผล่จังวะ
แล้ว
เพราะว่าตะพานอะ เจเจไปรุ่นเจเจไปรุ่น
พยายาม
เฮียแล้วกู skill หมดก็เรียบร้อยสิยืนมอบเลย
กินลมที่ง่าย แล้วก็มีแสงสีเหลืองลอย ทางเขา ความรู้สึกที่ดีของ เขา
โอ้
ที่ได้เจอตอน
เอามันเพื่อนมองไม่ได้วะ กูทุบแม่งลึกล่วงไป
หน้า
โอเคชนะแล้ว
แสง
ไอ้เหี้ย ที่หนึ่งห้องกูโคตรห้าวอ่ะบอล
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
แม่งด่าเขาไปทั่วเลยยังปั่นอ่ะ
ด่าไปทั่ว
เออ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลองไม่รถไฟ
ทำไมมันกูเนี่ยเฮ้ย โอ้ยใครปาแฟด มองไม่เห็น
ชีวิต
โอ้โหเลือดเหลือ50เลยอุ้ย
ที่มีวันจบ คนที่กองดำ
โอ้แทงไม่ตายด้วยมึงสนุกเลย โอ้ไม่ได้ว่ะ
เสียงนั้นดังขึ้นต่อ
อุ้ย อุ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ที่มันหนักหนาต่อไป
สนุกสนุกสนุกห้องนี้สนุก
สิ้น
ไม่เจอโปรดีแล้ว
เรื่องนี้ ปรับความคิดบางอย่างได้
<laughs> เป็นรี่จัดห้องนี้ ชิว
รู้จักคำว่าเฟไฟไหมแซ่
ๆแม่งมองหน้ากันไปแทงคู่เลย เฮ้ยฟรีฟรีฟรี โหแดกเขาเลย
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
โอ้โดนล้านมาเลยอ่ะ ขอแล้วกันเพื่อน ช่วยไม่ทันว่ะเท่าที
ยินดี
นอมาตะนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยอีกอ้วน อุ้ย โอ้โหปืนชักช้าว่ะ ปืนมันโหลดช้าเมื่อกี้นี้แม่งเอ้ยนิดเดียวเองไม่ทัน
เคยเล่น Call of Duty เปล่ามันก็บอกอยู่ว่า กระสุนหมดไอ้เปลี่ยนปืนเร็วกว่า reload
ปืน F ไม่ใช่ปืนนั้นปืน F แบบ
ให้ใช้ปืนพก
มันยิงไม่แรงเพื่อน F อะ
เขาเรียกว่า ยำจำเป็น
จริง อุ้ยโหแม่งปาแฟดอีกแล้ว โอ้โหเฮียปาแฟดมันเห็นกันได้ไงวะแล้วกูไม่เห็น แม่งขาวโบ๊ะเลยมองฟันใครไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้ ปืนผีมันก็ตายกันทั้งหมด หาว่าวแล้ว โอ้ยเฮีย ปาไม่โดน ปืนมันแรงกันจังเลยวะเอ็นสองห้องก็เรียบร้อยดิอย่างนี้แท้ง โอ้โหเฮีย ไม่ได้ขยับเลย แรงกันจัดมาหามุงกูยิงงูคนเดียวเลยเนี่ย แต่ดีเพื่อเราฆ่าได้
เป้าหมายหลักไง
ครับไม่ได้เป้าหมาย ไม่ไปถึงมันหามองกูแต่ดีเพื่อเราอ่ะมันฆ่าได้ตัวของตัว
เป้าหมายหลักไงมึงอะ
ทุบไม่โดน โหเฮีย ปืนมันแรงปืนเอ็นอีสองห้องอ่ะปืนโคตรแรงอ่ะ อีกตัวนึง โอ้โหตัวท้ายขอแล้วกัน มองไปก็ สุดยอดเลยห้องนี้แม่งโหดจัด ในคลิปนี้มีมาเพิ่มจาระแม่ภาพกับผมขออภัยในบรรทัดที่นี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นสารคลิปถ้าหากใครดูชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับ
กด dislike แล้วกด
เดี๋ยวมี
unsub เพื่อเป็นกำลังใจให้มัน
เกินไป
แล้วกด report
เข้าไป เดี๋ยวหาเวลาว่างมาเล่นกันต่อนะครับ ด่านผีเราคงต้องพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเล่นด่านคนบ้าง โอเคครับเจอกันครับเจอกันเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย